ที่เขาบอกว่า ก่อนตายอะไรผมไม่ตายด้วยผมเป็นอัมปะตะด้วย
ไม่แต่อันอื่นมันซึ้งมาก่อนไงพี่
พี่เบียร์พิมพ์ก็พี่เบียร์พิมพ์ไปเนี่ยขอให้ลูกมีความสุขขอให้ลูกมีความสุขอะไรก็ได้ที่ลูกมีความสุขอะไรก็ได้ที่ลูกมีความสุขเหมือนพิมพ์แล้วก๊อปส่งพิมพ์แล้วก๊อปส่งพิมพ์แล้วก๊อปส่งอ่ะ
อยากได้
เจ๊เขียนซึ้งเจ๊เจ๊เจ๊เขียนซึ้งเลย
อุ้ยมีคนทักมาไม่รู้ว่าคนทักมาคือคนทักมาบอกว่าได้แล้วหรือเปล่า
เดินหน้าไปดู
ได้ก็ลง ตอบ
น้องไหนฝาก
อ๋อนี่มีคนทักมาแล้ว
ทักมาบอกว่า
โอเค
มีคนทักมาแล้ว
จริงปะเนี่ย เอาดีๆบอกความจริงหรือเปล่า
เย่ ดีมาก
ดูดีๆเลย
มีคนทักไปแล้วเหรอน้อง
มีไหม กี่คนหนึ่งคนค่ะหนึ่งคน
เหลืออีกสี่คนเหลืออีกสี่คน
โอเคเหลืออีก4คนนะครับ
เพิ่งทัก
ย้ำว่านะครับใครที่โอนตังแล้ว ยังเนี่ยพี่วิจารณ์เขาเป็น FC เรานะเขาดูมาตั้งนานแล้วนะ
ใช่ใช่ดูตลอดพี่ทักแล้วใช่ไหมคะพี่วิจารณ์ทักแล้วใช่ไหม
ย้ำว่าใครที่โอนตังแล้วยังไม่ได้รูปนะครับช่วยทักมาหน่อยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้โอนก็เดี๋ยวรอคอ3นะครับ
จ้ะ แล้วหนึ่งเหลือสี่
พี่
เหลือสี่คนครับตามหา
โอ้ยหนึ่งเฮ้ยตื่นเต้น
น้องไอ ขอบคุณนะครับน้องไอแล้วก็อีก4คนถ้าเกิดเขาไม่ได้ทักมาก็ช่วยเลื่อนหาเขาให้หน่อยนะ
ใช่ค่ะเลื่อนแน่นอนพี่นิกกี้แค่ว่าลองวิธีอื่นก่อนจะได้แบบว่าไวขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายยังไงอะครบแน่นอนค่ะข้อสองสวยจัง
ขอบคุณครับแต่คอ1เขาได้ครบ แล้วนะ
ใช่ค่ะถ้าไม่ได้ครบจริงๆจะมีพี่ๆเขาทักมาตลอดแล้วก็จะตามกับเคอรี่ให้ตลอดอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงค่ะได้หมด
โอเค แล้วนี่ไอ้เคิลอยู่บริษัทป่ะ
พี่เคิลไปอะไรอะ
เพื่อนเอาเสื้อไปเปลี่ยนค่ะเสื้อ
พี่เคิลเข้าออฟฟิศมาแล้วค่ะพี่นิกกี้แล้วเอาเสื้ออะไรไปเปลี่ยนพี่น้องเสื้ออะไรสักอย่างหนึ่งค่ะพี่นิกกี้
ไปเปลี่ยนที่สยามอะ
ไปเปลี่ยนที่สยามอะของพี่นิกกี้ไหม
อ๋อเหรอพี่มีเสื้อไปเปลี่ยนสยามด้วย
ไม่ใช่ละ
เสื้ออะไรวะ
ไม่ใช่ ค่ะพี่ก็เข้าออฟฟิศแล้วค่ะพี่นิกกี้วันนี้เข้ามา
น้อย FC ถามคอ2
คอสอง
คอ2รอนานไหมตอนนี้เราส่งไปกี่ตัวแล้วอ่ะ
ตอนนี้ส่ง45แต่ว่าประมาณเอา46ตัวแล้วก็คิดว่าสิ้นเดือนนี้จะส่งอ๋อเดี๋ยวเปิดบอกเลยก็ได้ค่ะว่าเขาจะส่งประมาณ แป๊บนึงนะคะ
พี่เบียร์ยิงเกิดการมองเห็นมันเป็นร้อยคน
คือเดี๋ยววันที่10วันเสาร์เนี้ยค่ะจะมีส่งอีกว่าวันที่10วันเท่าไหร่เนี่ยวันไหนอ่ะ
น้อยคอ3มีคนบอกเซ็นเซอร์รูปหินให้ด้วยนะ
อุ้ย ไม่ทันแล้ว
ทันไหมพี่กับการกระบะอะไร
ไม่ทันแล้ว
ไอ้หินแล้วกูว่าไอ้เคิลมันไม่พอใจคอสามเพราะไม่มีรูปมัน
พี่ไม่ใส่เอาเล็กซัสใส่ไปด้วยพี่
ไอ้เหี้ยถ้ากูบอกไอ้เคิลมึงรอก่อนรอมึงมีตัวตนในโลก TikTok ก่อน
โอ้ อ๋อเหรออ๋อเหรอนี่
ว่าคนอื่นนะบอกคอสามน่ารักหมดเลยอะกูถามไอ้เคิลไอ้เคิลบอกเฉยๆพี่
พรุ่งนี้พี่เกิ้ลกลับไปแล้ว
วันจันทร์นะพี่นิกกี้จะส่งอีก100ตัวก็คือเป็นไซส์ L 50 XL อีก5
น้อยน้อยน้อยหรือว่าทำคอสามมาทำแบบพิเศษดิจะมีสัก2ตัวที่เป็นหน้าไอเคิลใครได้ก็ถือว่าโชคดี
อ๋อก็คือสุ่มเลย
พี่นิกกี้อะ
สุ่ม <laughs> สองตัว
โรงงานเขาด่า ป่ะด่าฮะ
ด่า บล็อกมันมาเสียบล็อก
โอเค
ใช่ใช่
อ๋อเสียบล็อกโอเค
แล้วพี่นิกกี้ขายวันไหนคะพี่นิกกี้กี่โมงอะไรเงี้ยมีเวลาไหมเพราะว่ามีคนถามค่ะ
เดี๋ยวพี่บ อก FC แล้วพี่จะหลอกขาย FC ตอนพี่ถึงอังกฤษ
อืม
หาตังค่าโรงแรมนะครับ
มาเข้าโรงแรมค่ะเลยค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราบอก FC ไว้ก่อนนะว่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะเกรงใจเพราะเราทำมาเพื่อหลอกขายจริงๆ
ใช่ค่ะใช่
บอกกันตรงๆเลยอะ
บอกกันตรงๆเลยว่าอันนี้คือมาเมืองนอกนานแล้วไม่มีรายได้ ก็เลยจะขายเสื้อ มากินมาเที่ยวนั่นแหละ
รอ ค่ะ
ได้รอดูแบบก่อนพี่ๆ
สวยสวยฮาเลยอะฮาเลย
ไม่ต้องซีเรียสนะครับ
พี่เคิลเริ่มไลฟ์เมื่อวาน ข้อทราบเปิดแบบไหนคะ
แต่ตอนนี้ในแบบเสื้อนี่ทุกคนนะบอกว่าน่ารักหมดยกเว้นไอ้เคิลคนเดียวเขาไม่มีรูปมัน ไอ้เคิลน่ารักปะวะเฉยๆพี่
เออเอออาจจะที่อาจจะใช่
ไอ้เหี้ยแล้วน้ำตามันคอ
เออขึ้นมาแจก เราไม่ตอบ มีคนทักมาเพิ่มไหม
รูปหินอยู่ตรงตะเข็บไหม จริงๆวันหลังเราน่าทำรูปไอ้หินอยู่ข้างในเสื้อนะต้องแบบต้องปลิ้นเสื้อออกมาถึงจะเห็น มัน
ดูยังไงพี่
มีทักมา คนเดียว
พี่เผื่อแบบพี่ๆใครอยู่ในกลุ่มไลน์อะไรก็ฝากกระจาย
ใช่ใช่ใช่ให้กระจายแต่ว่าถ้าสุดท้ายไม่ได้จริงก็เดี๋ยวจะ broadcast ก่อนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวไอ้นี่อีกทีหนึ่ง เวลาพักก็เถอะ โอ้ย
จริงๆคิดไม่ได้นะจริงน่าเอารูปไอ้เคิลดีกว่าไอ้หินแล้วก็เอาไอ้ที่หัวไอ้หินไปแทนไข่เค็มนะ
จริงจริงพี่
เออ
ไปแอบไว้ที่ไหนสักที่ก็ได้
เนาะ
ลูกคุณทำผิดถูก
ไม่ทันละ
ของลูกพี่ไม่ทำ โอ้ยตายแล้ว ต้องมีเพราะว่า840คนที่อยู่ตรงนี้ขอพูดอีกรอบ พี่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบค่ะพี่นิกกี้ค่ะเดี๋ยวเปิดให้
<laughs>
เดี๋ยวน้องหารูปก่อน
โอเคเดี๋ยวน้องไอซ์จะขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะครับยังไงครับน้องไอซ์
ค่ะก็คือเสื้อคอลเลคชัน2นะคะพี่ๆจะต้องได้รับรูปนี้ใครที่โอนเงินแล้วนะคะโอนเงินแล้วเท่านั้นถึงจะได้รับรูปนี้ตอนนี้เหลืออีก4คนที่ยังไม่ได้รับรูปฝากพี่ๆทักมานิดนึงนะคะมีไหมคะ
เหลือแค่4 คนสุดท้ายใน 1,000
ใช่4คนสุดท้ายแต่พี่ๆไม่ต้องห่วงว่า4คนนี้ยังไงก็ได้แน่นอนแต่ว่าขอใช้วิธีไลฟ์ก่อนเพื่อหาให้ มันจะได้ง่ายที่สุดเอา
นี่ของหนู
รับแล้วครับถ้ารับแล้วยังไม่ต้องทักนะคะพี่ๆของคนที่ยังไม่ได้รับรูปนี้เฉยๆนะ อุ๊ยดีใจ1 ใน 5พี่จะ ช่วยกันโอเคค่ะพี่ๆช่วยกัน คอ2หมดแล้วเหรอครับหมดแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆ 1,000 ตัวหมดแล้ว
พี่วิจารณ์บอกดีใจ1 ใน 5ด้วย
ดีใจเขาว่าดีใจ
ใช้ดีใจเลยเหรอพี่
โอเค แต่ว่าพี่วิจารณ์ก็คือมาทันเวลานะ
แต่บางคนอาจจะทำงานอยู่บ้าง
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวอาจจะบอกแคทอีกรอบหนึ่ง
ได้นะครับพี่ๆนะครับใครที่โอนตังไปแล้วนะครับคอ2นะครับแล้วยังไม่ได้สติกเกอร์ว่าคุณเป็นผู้โชคดี1 ใน 1,000นะครับช่วยทักมาหน่อยนะครับ ใช่ไหม โอเค
ได้ค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะได้100
คอ2ใส่ไม่ได้ครับอันนี้คือซื้อแล้วหรือว่ายังไม่ได้ซื้อนะครับ
เปิดขายตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตกผงตกข่าว ตั้งแต่วันที่7 เดือน 7แล้วค่ะ
ได้น้องไอซ์งั้น
ได้ค่ะ
น้องไอซ์เข้าไปไลฟ์กับพี่นะน้องเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อน
ได้ค่ะพี่นิกกี้ขอบคุณค่ะ
ได้ FC ครับบ๊ายบายครับ
ใช่ใช่พี่ขอฝากอีกหนึ่งรอบนะพี่ช่วยกันน่าจะเหลืออีกตอนนี้เหลือแค่4คนแล้ว ไม่มั่นใจเลย
ไอ้ฟังมาถึงเลยแล้วเนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะที่กดติดตามนะคะพี่
ต้องไปถ่ายฟังหน่อย
พี่น่าจะใส่ไม่ได้แต่อยากใส่ได้ค่ะพี่มีไหมอ่ะโอ้แต่ว่าไม่เป็นไรเราใครที่ซื้อคอ2ไม่ได้คอ3ก็ได้ก็ได้คอ3ก็มีค่ะพี่ใกล้แล้ว
อ๋อไฟไม่ได้เหรอ
กำลังมา กำลังมาครับยังไงครับอ๋อเพิ่งมาใช่ไหมพี่สกาย ประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบค่ะใครที่โอนเงินคอลเลคชัน2ไปแล้ว แล้วยังไม่ได้ รับรูปนี้เหลือแค่4คนที่ยังไม่ได้รับ ใครยังไม่ได้รับฝากทักให้นิดนึงนะคะพี่ๆไอ้มั่นใจว่าอาจจะมีอีกสักหนึ่งคนอยู่ในไลฟ์นี้ตอนนี้น้องไอไปแซวพลอยหน่อยแซวเรื่องอะไรอ่ะพี่เอ็น พี่หนึ่งไม่เห็นตัวลอย
ประกาศงานก่อน
อ๋อได้รูปแล้วครับโอเคค่ะพี่ๆมีไหมคอ2ไซส์ L นะครับพี่วิจารณ์บอกว่าคอ2ไซส์ L นะครับได้ค่ะตาม ไม่มีผมได้สติกเกอร์แล้วครับโอเคค่ะไม่มีแล้วใช่ไหมอ่ะพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ใครสั่งไม่ทัน2รอ3ใช่ค่ะ3เร็วๆนี้แบบเร็วๆจริงๆอ่ะ น่ารักนะคะพี่ๆคอลเลคชัน3อ่ะ ได้รับรูปแล้วครับโอเค ไม่มีใครไม่ได้เลยใช่ไหมอ่ะขออีกสัก2 คนได้ไหม
มีไหมแบบว่า แกะขาวในเอ้ยแกะดำแกะดำ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เบียร์เดี๋ยวเหอะพี่เบียร์คนเยอะอย่าง2สวยจริงได้แล้วเหรอคะพี่ๆคอ3แบบไหนครับ spoil แบบไม่ได้เลยพี่สกายพี่ไอพี่จะเปลี่ยนที่อยู่สำหรับคอ2ได้ไหมพี่ป่องซ่าไอไม่มั่นใจว่าทันไหมอะไรเงี้ยไม่มั่นใจเลยแต่ว่าอาจจะไม่ทันแล้วเพราะว่าคีย์ลงระบบหมดแล้วพี่ป่องคอ3ถ้าผมได้จะเอารูป ปอรูปอะไรอะ อะไรหรอพี่เอกเพิ่งมาหรอพี่เอกได้สั่งเสื้อคอลเลคชัน2ไหมคะใครที่สั่งเสื้อคอลเลคชัน2แล้วจ่ายเงินแล้วยังไม่ได้รับรูปนี้ขออนุญาตพี่ๆทักด้วยนะคะเก่งมากคุณนาย คอ3กี่ไซส์ครับหลายไซส์เลยค่ะนกเกาะหัวใช่
ใส่โป้งใส่ก้อย
อุ้ยเสื้อแน่นมากปิ้นทุกส่วนไม่เป็นไรนะพี่เบียร์แต่พี่เบียร์ได้รับไวมากนะพี่เบียร์โอเคไม่เป็นไรครับ แต่ไม่ทันคอ3ยังมี 4XL อยู่ไหมคิดว่ามีนะคะคิดว่ามี
ของรุ่นใหญ่เยอะใช่ไหม
เออใช่ ได้รับแล้วครับไม่มีเลยเหรอขออีกสัก2คนได้ไหมล่ะเป็นกำลังใจกัน
เอออีกสองคนนี้ทำงานง่ายเลย
โอ้คอ2เริ่มส่งแล้วเหรอครับส่งไป46ตัวเมื่อวานค่ะคิดว่าถ้ากรุงเทพก็จะได้รับแล้ววันนี้ใครได้รับแล้วฝากติด #DemonMade ด้วยนะคะ คอ3เปิดพีตอนไหนครับวันที่16ค่ะแต่ว่ารอเวลา นะพี่นิกกี้จะขายเฉพาะในไลฟ์นะคะขอไซส์ใหญ่ๆได้หินไม่ทำงานหรอเนี่ยหินมาขึ้นไลฟ์ช่วยกันอยู่ค่ะพี่ๆคือคิดว่าอย่างน้อยอ่ะ เพราะว่าจากการวิเคราะห์แล้วก็คือคนที่ตกหล่นก็คือคนที่อยู่ในไลฟ์พี่นิกกี้แหละ เพราะว่าเราขายเสื้อ
คนที่ดู TikTok
1,000 ตัวหมดภายในไลฟ์อะแค่ไลฟ์เดียวเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า คนที่ซื้อไปก็คือคนที่อยู่ในไลฟ์นั่นแหละ
ใช่
ได้รับเสื้อคอสองแล้วครับคอสองได้ค่ะพี่ๆถ้าสมมติว่าจะลงฝากติด #DemonMade ด้วยนะคะหินดูเอิดๆนะไม่วันนี้หินช่วยทำงานนะ
ตาจะบอดแล้วครับ
<coughs> ใช่แสบตามากตอนนี้ มีไหมอะไม่มีแล้วใช่ปะ เตยมีไหม
เขาน่าจะทำงานอยู่
ใช่แต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเอาเงินที่พี่เบียร์ให้เมื่อกี้ไปเลี้ยงขนมน้องๆดีไหม
เออใช่
ใช่ปะเราเดี๋ยวเราถอดออกมาเลย
กินอะไรกินอะไรอย่าเลี้ยง
แล้วคอ3ไลฟ์คืนไหน
<laughs> ข้าวปลาดุก
ได้ปลาดุกกับได้เงินอะไม่รู้ได้อะไรบ้างแล้วก็มีเงินอยู่ในนี้นี่
มีประมาณ 3,000 ตอนนี้
โอเคเดี๋ยวเราเอาเงินไปเลี้ยงไหม
ได้
เดี๋ยวไอ้นี่เลยเลี้ยงวันนี้เลยส่งยังครับคอ2คอ2คอ2ส่งไปแล้ว46ตัวค่ะนิกกี้ไลฟ์หรือปอนอ ให้ย้ำอีกทีหาเจอแน่ครับ
พี่กี้เขาไปทำงานแล้วไง
ท่านหิน ใช่พี่นิกกี้ทำงานแล้วค่ะเสื้อคอ2พร้อมส่งแล้วใช่ไหมครับพร้อมส่งไปแล้วแค่45ตัวค่ะโรงงานเขาทยอยส่งมาให้นะคะอาจจะทำงานอยู่บางคนใช่ พี่ๆหรือว่าถ้าพี่ๆมีกลุ่มหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากประชาสัมพันธ์กระจายข่าวให้นิดนึงค่ะมีของพี่หรือเปล่าพี่ตั้มถาม
ไม่มีพี่ตั้มไม่มี
อ๋อพี่ตั้ม 45คนมีพี่ตั้มหรือเปล่าถ้ามีป่านนี้พี่ตั้มต้องได้รับแล้วนะ คอ3ผลิตกี่ตัวเป็น pre-order ค่ะ
หนูรู้แต่หนูไม่บอกหรอก
เอารู้เหรอ
เจอชื่อพี่ตั้มหนู
46ตัวแรกมีหรือเปล่าถ้ามีป่านนี้พี่ตั้มได้รับแล้วนะมีกลุ่มนั่งสมาธิอุ้ยตายแล้วพี่นายตัด
โอ้ย หิวข้าวอ่ะ
โอ้หิวข้าวเย็นเอาหินถามเลยพี่เราว่าวันนี้เราจะกินข้าวอะไรกัน
ไอ้ฟาร์มมึงไหนแล้วอ่ะ
นี่ไง
ไม่เช็คฟาร์มเลย
ไอ้ พวกนี้ครับ
เจ็บข้อเท้าอ่ะผมน่าเตะบอลแล้วอ่ะ
ไม่ต้องโทรมันขับรถ
แต่ว่าฟาร์มขับรถฟาร์มจะไม่รับโทรศัพท์แต่พิมพ์นะแต่ฟาร์มพิมพ์คุยกับไอ้นะแต่ไม่รับโทรศัพท์ไอ้ก็งงมาก
ใช่ เดี๋ยวมันรับเองมัน มันดู Google Map
อ๋อ
มันดู Google เนี่ย
มีไหมคะพี่ๆ357คนขออนุญาตพูดอีกหนึ่งรอบใครที่โอนเงิน คอลเลคชัน2แล้วยังไม่ได้รูปนี้
ฮะ
รบกวนทักซ้ำให้นิดนึงนะคะเหลืออีก4คนค่ะอุ๊ยมีคนทัก
เฮ้ยยังไง
สวยมากครับคอ2เนื้อผ้าดี
ยังไง
พี่เนาะพี่นายบิวได้รับแล้วเหรอคะ
เตย
เดี๋ยวนะ พี่ไอ
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้ยอีกแล้วนะ
<laughs> อันนี้คืออะไรอะจีบหรือเปล่า ข้อ3ดีตรงที่มีซุปตาไอหินโอ้ไม่ขนาดนั้นนะพี่เทิร์ดเดย์พี่เทิร์ดเดย์สวัสดีค่ะไม่เห็นพี่เมื่อ